ฮอยไทยอีสานสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะพามารู้จักสรรพคุณของต้นข่อยค่ะในการช่วยรักษาโรคฝีหนองในโพรงจมูกของเรานะคะ ก่อนหน้านี้นะคะหลายท่านก็คงจะได้ชมคลิปสรรพคุณสมุนไพรต้นข่อยแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นคลิปยาแก้ปวดประจำเดือน ยาแก้โรคผิวหนังยาใช้ภายในที่ใช้ในการช่วยรักษาหรือว่าบรรเทาอาการปวดกระดูกปวดเส้นเอ็นนะคะหรือว่าแก้อาการเป็นไข้แก้ท้องเสียแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาดู สูตรยาสมุนไพรจากต้นข่อยนะคะที่ช่วยรักษาโรคฝีในโพรงจมูกค่ะ สำหรับวิธีทำนะคะเราก็จะใช้แก่นข่อยค่ะใช้แก่นข่อยในการรักษา วิธีทำก็คือ เราก็จะใช้ กิ่งข่อยประมาณเท่ากับ นิ้วก้อยของเรานี่แหละค่ะขนาดเท่านิ้วก้อยของเรา มาตัดเป็นท่อน ยาวประมาณสักสองนิ้วละค่ะ ท่อนหนึ่งยาวประมาณสองนิ้วแล้วก็เอาไปทุบให้มันแตกค่ะ พอทุบจนแตกดีแล้วนะคะเราก็เอาท่อนข่อยนี่แหละค่ะไปตากแห้ง ตากจนแห้งสนิทเลยนะคะ พอตากท่อนข่อยจนแห้งสนิทดีแล้วนะคะ เราก็จะใช้คู่กับ กลีบดอกบัวหลวงแห้งค่ะนำกลีบดอกบัวหลวงแห้งประมาณสามกลีบค่ะ นำมาวางใส่กับท่อนข่อยที่แห้งแล้วนี่แหละค่ะวางลงไปตรงกลางแล้วเราก็พันม้วนเข้าไปค่ะ จากนั้นเราก็จุดไฟเผา เผาให้มันเป็นควันขึ้นมาค่ะ พอเป็นควันขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะสูดดมเอาควันนั้นค่ะพอเราสูดดมเอาควันของท่อนข่อยนี่นะคะเข้าไปก็จะผ่านโพรงจมูก ผ่านลงไปสู่ลำคอของเรานะคะควันของท่อนข่อยนะคะก็จะช่วยรักษา ฝีในโพรงจมูกของเราทำให้ฝี หายจากการอักเสบ ยุบตัวลงแห้งแล้วก็หายในที่สุดนะคะ ให้ทำแบบนี้ทุกวันค่ะ วันละสองครั้งค่ะก็คือ ทำในตอนเช้าแล้วก็ทำรักษาช่วงเย็นนะคะ อาการฝีในโพรงจมูกก็จะค่อยๆหายนะคะหรือว่าถ้าเราไม่ทำวิธีรักษาวิธีนี้นะคะก็จะมีอีกวิธีหนึ่งค่ะก็คือ เราจะใช้เฉพาะ แก่นข่อยนะคะ จะใช้เฉพาะแก่นของข่อย วิธีทำก็คือ นำแก่นข่อยนี่แหละค่ะ เอามาสับออกเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ นำไปตากจนแห้งสนิท แล้วเราก็จะใช้ประมาณหนึ่งหยิบมือค่ะใช้แก่นข่อยแห้งประมาณหนึ่งหยิบมือนะคะนำมาจุดไฟเผาให้เป็นควันเหมือนกันค่ะ พอเป็นควันขึ้นมาแล้วก็สูดดมเอาควันให้ผ่านโพรงจมูกลงไปสู่ลำคอนะคะ ก็จะช่วยรักษาฝีในโพรงจมูกให้หายได้เหมือนกันค่ะ และนี่ก็คือสรรพคุณของข่อยค่ะ ในการช่วยรักษาฝีหนองในโพรงจมูกนะคะ เป็นสูตรยาสมุนไพรแผนโบราณค่ะสำหรับ สมุนไพรข่อยนะคะ วิธีนี้ค่ะ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องฮอยไทยอีสานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ